กลับเข้ามาสู่ ช่วงที่2นะครับ เมื่อกี้คุยกับพี่โอไปติดใจเลยนะครับคุยกันไปถูกคอนี่คือเบื้องต้นของเล็กๆน้อยๆ
ครับ เล็กๆน้อยๆครับ
เล็กๆน้อยๆอ่ะแต่ละไม้นี่อันนี้มี4ไม้
ครับ
อ่ะแต่ละไม้มันแตกต่างกันยังไงครับพี่โอครับ เอาอันแรกก่อนก็เลยเอาไหนดี
อันแรกก่อนเป็นไม้คิวที่ทำมาจากไม้แกนเดียวก็คือแกนเดียวคือ
อ่ะอันแรกก่อน อ่ะ
ไม้แอดเนี่ยยาวทั้งอัน
ครับ ครับ
ยาวทั้งอันแล้วเรามาเข้าด้ามด้วยไม้ดำไม้ชั้นกลางแล้วก็ไม้ชั้นล่าง
อ๋อ ครับหมายถึงว่าเป็นไม้ท่อนเดียว
ไม้ท่อนเดียวแล้วมาเข้าจำปา
ไม่แบ่ง ไม่แบ่งอะไรเลย
ไม่มีการตัดต่ออะไรเลย
ครับแล้วเอาทำมาเป็นไม้สนุกอันหนึ่ง
ครับ
โอ้โหอย่างนี้อันนี้ก็จะยากกว่าสิ
เรียกว่าทำยากมาก
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าทำมาเป็นไม้แบบ สำเร็จเลยคืออันเนี้ย
ครับ
ระยะเวลาเท่าไหร่
และเวลาก็ประมาณ อาทิตย์กว่าครับ
เอาคนมีคนสั่งอย่างนี้ด้วยเหรอ
ประมาณ10 วัน มีคนสั่งเยอะครับ
เอาเยอะเลยเหรอ
เยอะมากเรา
เอาไม้ท่อนเดียวแน่นอนถ้าอย่างนี้ถ้ามันเป็นไม้ท่อนเดียวมันก็ต้องมีราคาแพงกว่า
ครับ ราคาแพงกว่าครับครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันทำยากด้วย
ทำยากกว่าครับ
อ๋อนะฮะ
เพราะว่ากว่าจะคัดไม้ลายที่เขาสั่งเอาไว้มันใช้เวลามากครับ
ครับ ครับแล้วนี่มาขึ้นแล้วสีนี่คือมาขัดให้มันเป็นสีหรือว่ายังไงครับ
นี่เนื้อไม้ครับ
เนาะนี่เนื้อไม้เป็นสีนี้เลย
นี่ เราเอาไม้มาเข้าจำปาครับ
ครับโอ้โห
ครับ
สุดยอดมากเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเรา เอากล้อง insert เอานะครับเดี๋ยวดูภาพใน insert ว่ามันสวยงามขนาดไหน
ครับครับครับ ครับครับ
นะฮะแล้วจากออเดอร์ที่สั่งเนี่ยคือไม้แบบเนี้ยที่เป็นท่อนเดียวแบบเนี้ยมันทำยาก
ครับ
ก็ต้องใช้เวลาผลิตหน่อย
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะ
อย่าเพิ่งใจร้อนครับถ้าจะเอาของดีก็ต้องใจเย็น
นะฮะจะเอาของนี้ก็ต้องเย็นอันนี้เป็นแบบแรกคือแบบว่าท่อนเดียวมาเลยอันนี้เราให้เห็นกันนะครับอันนี้คือไม้ท่อนเดียวจริงๆนะฮะอ่ะ
ครับ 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 คือ
โอ้นะฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเก็บนะครับอ่ะโอเค
ครับ ทีนี้อันที่สองเนี่ยเป็นไม้แบบว่า
ครับ
เป็นไม้แบบ เป็นไม้สั้นแบบนี้แอดไม้แอดสั้นแบบนี้แล้วก็มาต่อด้ามเอา
อ๋ อต่อแค่ด้ามตรงนี้
ต่อแค่ด้ามตรงนี้เอา
ครับก็คือมันจะมีรอยต่อที่
รอยต่อครับ แต่ว่าเนื้อไม้ไม้ด้ามจะประกบทับมองไม่เห็นอีกทีครับมองไม่เห็น
ครับ
ฮะ
อ๋อคือมันจะเอามาประกบอีกทีนึงแต่ก็มองไม่เห็น
ครับประกบอีกทีแต่มองไม่เห็นครับ
คือทำก็เอาง่ายๆก็คือมันก็จะคล้ายๆกับไม้ด้ามเดียวเหมือนกันแต่มันเป็นไม้ประกบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อซึ่งแตกต่างกับ2อันนี้นะ2อันนี้จะมีชัดเจนว่าจะเป็นเกลียวต่อ
ครับ เป็นคิวต่อ ครับ
อันนี้ไม่มี
ครับ
ไม่เห็นแน่ๆ
เป็นคิวท่อนเดียว
เป็นคิวท่อนเดียวแต่จริงๆแล้วเอามาประกบกัน
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ประกบด้ามเอา
นะฮะ
ครับ
โอ้ลึกซึ้งมากนะครับจริงๆ
ครับ
ศาสตร์พวกนี้ไป เรียนรู้มาจากไหนพี่โอ
ก็ ส่วนมากก็จะดูจาก
อืม
รูปภาพ
อ่ะดูรูปภาพพี่รู้เลยเหรอพี่ไม่ต้องเอาไม้มาเพื่อเนี่ยทำสีขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ตอนที่เขาเอาคิวมาซ่อมเนี่ยตอนที่นักกีฬาไทย
ครับ อ่าอ่าอ่า
เอาคิวของเขามาซ่อมเนี่ย
อ่า
ผมก็ทั้งผ่าทั้งต้ม
เอาต้องเอาให้ละเอียด <chuckles> อ่าอ่า
เอาเขามาผ่าเอามาต้มใส่เอาขี้กบเก็บเอาไว้
อ่า
ดูว่าเป็นไม้ชนิดไหนอะไรยังไง
อืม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  เออก็ถ้าเราจะเก่งเราต้องลองเองก่อนถึงจะรู้เออ
ลองเองทั้งต้มทั้งผ่าสารพัดเลย
ครับ แล้วเขาแล้วคิวเขาพังไหมพี่โอไปทำ
เขาไม่ว่า
อ๋อเขาบอกเต็มที่
เขาไม่ว่าไม่ว่าทำให้เขาใหม่แล้วกัน
อ๋อไม่มีปัญหาพี่โอบอกสบายเออแต่ขอผมดูหน่อยคุณทำยังไงมาเอออันนี้เป็นอันประเภทที่สอง
ไม่มีปัญหาครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับอ่ะอันนี้
อันนี้ประเภทอันนี้รุ่น Hunter 12 ออกมาแบบ
ครับ
iPhone เลยถ้า
อ่า
iPhone มีรุ่นไหนมาก็
อ่าอ่าอ่า
Hunter ต้องไล่มา
อ่าอ่า
เกลียวลูกสูบเนี่ยครับเนี่ยดึงดังโจ๊บเลยเนี่ย
เออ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  เออ
ครับหมุน
ความเป็นมายัง
แค่รอบเดียว
ครับเป็นมายังไงถึงเราคิดค้นตรงนี้ได้ยังไง
หมุนแค่รอบเดียว ผมก็บอกเพื่อนว่า ทำไงนะแบบว่าเกลียวเรามันต้องแตกต่างกว่าเกลียวที่เขาผลิตกันอยู่ทั่วไปแม้คิวเราเนี่ยต้องให้มันแปลกไม่เหมือนใครและต้องให้มันดีกว่าคิวสมัยก่อนๆหน้าตาสวยด้วยแล้วก็
ครับ อ่า อ่า ครับ อืม
องค์ประกอบมันเนี่ยต้อง
อืม
มีความแปลกใหม่และทันสมัย
อืมก็คือแบบว่าไม่เชยแน่นอนไม้ของอ่า
ครับผมบอกว่า เอาแบบประเภทแบบว่าไอ้เลนส์กล้องที่แบบกล้องถ่ายรูปเนี่ยมันใส่เข้าไปเนี่ยมันหมุนกักแล้วมันอยู่เลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
หาคิดอย่างนั้นเด้
อืมก็เลยมาดัดแปลงให้เข้ากับคิว
ครับ
พอออกมาเป็นไงได้รับความนิยมไหม
ได้รับความนิยมมาก
คนงงไหมโอ้ยพี่ทำได้ไงอ่ะ
ครับ งงมาก
เออเออ
เพราะว่าขันไปแล้วดึงมันดังจ๊วบด้วยแล้วมันล็อกแบบดู
อ่าอ่าใช่ อ่า
ดเลยมันแบบแน่นหนึบเลย
มันแน่นหนึบอ่ะเอามันแน่นหนึบอ่ะคือความแข็งแรงมันมี
ครับไม่ มันทำให้เหมือนกับเป็นคิวที่แบบว่าไม่มีการตัดต่อมันเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกันเลย
อื
ทำให้แน่นหนา
มอืมอืมอันนี้ได้รับความนิยมไหม
ได้รับความนิยมมากครับ
อ่าอันนี้เรียกแบบเป็น rare item ร้านพี่เลยไหม
ใช่ครับ
อ๋อไอคือไอเกลียวแบบเนี้ยคือแบบ
ไม่ว่าจะเป็นทุกวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไรเล่หรืออะไรนะก็ใช้เกียร์ลูกสูบทั้งนั้น
อ่า อ่าอ่า ครับ อ่าก็
ยี่ห้อดังๆของอังกฤษก็ใช้เกียร์ลูกสูบ
ยังไงก็ต้องใช้แบบพี่
ครับ
เลียนแบบเลยป่ะว่าตรงๆเลยคือแบบ
เลียนแบบเลยครับเลียนแบบเลยครับ
เหมือนกันกับเขาเขาก็ต้องซื้อของพี่ไป
ครับ ครับ
แล้วไปดูว่าพี่ทำยังไง
ครับ
เออแล้วเขาทำตามแต่เหมือนไหมอ่ะพี่
ทำตาม ก็ไม่เหมือนเพราะว่าเขาเรากลึงด้วยมือแต่
ก็ต้องสำรวจลูกค้าบ้าง เราทำเองยังไงเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ของเขากลึงด้วย
เออ
CNC
อ๋อไม่เหมือนกันอันนั้นใช้เครื่อง
ครับ ไม่เหมือนกันใช้เครื่อง
อาจจะเราใช้มือล้วนๆ
ใช้มือทำครับครับ
อ่ะอีกประเภทหนึ่งพี่โออันนี้เหมือนกันไหม
เหมือนอันนี้ Hunter หนึ่ง
อันนี้รุ่นแรกรุ่นแรกที่ทำออกมาเลย
อันนี้ Hunter หนึ่งรุ่นแรกเลย รุ่นแรกครับนี่ Hunter 12ครับ
ครับ รุ่นนี้เนี่ยที่เป็นที่เรียกว่าพลิกโฉม
พลิกโฉมเลยครับ
พลิกโฉมไม้สนุก
ครับ
เป็นยังไงรุ่นนี้
รุ่นนี้พอตั้งชื่อว่ารุ่น Hunter เนี่ย
อ่า
เราตัวผมเองเนี่ยผมโดนล่าตลอดเลย
อืมอืม <laughs> <laughs> ไปตั้งชื่อ Hunter ไงเออเออเออ
โดนคนอื่นเขาล่าตลอดเลย
เออเออเออ
เราอยากจะเป็นผู้ล่ามั่ง
อ่า
เราเลยตั้งชื่อว่าฮันเตอร์
อ๋อล่ากลับบ้าง
ล่ากลับมั่ง
เออเขา
ล่าเอาตังค์เขากลับมามั่ง
เออเขาล่าเราเราล่ากลับ
เราล่ากลับมั่ง
อ่านะฮะรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นแบบว่าณตอนนี้ยังทำอยู่ไหมรุ่นนี้ไม่ทำแล้วยังทำอยู่เหรอ
ทำครับทำยังทำแล้วก็ขายดีด้วย
เอาคนชอบอยู่
ครับ
อ๋อมันแตกต่างกันยังไงอ่ะรุ่นหนึ่งเนี่ยกับรุ่นล่าสุด
รุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นไม้แบบว่าเป็นไม้เชอร์ขมเมา
อ่า ครับ
แล้วก็ไม้ Asian satinwood หรือว่าตะแบกลายขึ้น
อ่า
พวกนี้ก็จะนำเข้ามาจากลาวนี่ก็นำเข้ามาจากลาว
โอ้โหท่านเขาพูดกันตรงก็คือความยากมันยากกว่า
ครับ
ใช่ไหมความ
มันต้องสะสมไม้ไว้ให้จนแบบไม้สดๆเนี่ยจนมันแห้งสนิทแล้วถึงจะมาทำคิวได้ต
เออ เออ้เออ
องใช้เวลารอคอย
ครับ
บางทีบางรุ่นเนี่ยต้องใช้เวลา เอาไม้มาบ่มเก็บบ่มเนี่ย5 ปี10
อ่ะ ผมถาม
ปี
ถามจริงๆที่พี่รู้เนี่ยพี่ศึกษาจากไหน
เพราะว่า พวกฝรั่งมาสอนผม
อ๋อเหรอ
พวกญี่ปุ่นมาสอนผมพวกไต้หวันมาสอนผม
ครับ ครับ
ครับจะมามีอยู่ช่วงหนึ่งสนุกเกอร์ประเทศไทยเนี่ยซบเซามากผมขายไม้คิวได้อาทิตย์ละด้ามเอง
อืมอืม อ่า คือไม่ฮิตไม่ฮิตคือมันต้องมี
เดือนหนึ่งขายได้ 2-3 ด้าม ผมก็เลยเบนเข็ม
ขึ้นลง
ไปทำคิวพู
อืมยังไง
คิวพูคิวพูครับ
อ๋อภูอ่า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 
คิวพู พอที่ทำคิวพูแล้วเนี่ยก็มี
ครับ
พวกฝรั่งมาสอนเทค
อืม อืม
นิคแบบชั้นสูงในการทำไม้
อืม
ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากไม้สนุกเกอร์มาอีกเยอะมากมายเลย
ครับ อืม มันแตกต่างกันยังไงอะไม้สนุกเกอร์กับไม้พูเนี่ย มันมีความแตกต่างกันไหม ในมุมมองของพี่เนี่ยถ้าสมมติว่าผมหยิบพี่หยิบไม้สนุกเนี่ยไปแทงพูได้ไหม
ก็ได้แต่ว่าต้องทำให้หัวใหญ่หน่อย
อ๋อหัวตรงหมายถึงว่าตรงหัวตรงนี้อ่าอ่าอ่า
ที่ ครับ ครับช่วงปลายให้มันใหญ่หน่อย
อืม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 
ก็ ผมเคยทำส่งไต้หวันไปเป็นพันด้าม
อืม อืม
ครับไต้หวันญี่ปุ่นเนี่ยทำส่งไปเป็นด้ามเกาหลีเนี่ยพวกเนี้ย
ครับ อืม
ก็ทำกึ่งสนุกเกอร์แต่ว่าทำปลายเป็นสำหรับแทงคิวพู
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าเทคนิคในการบ่มไม้แล้วเนี่ยผมได้เทคนิคมาจากในการทำคิวพู
ครับ
เทคนิคในการบ่มไม้เพื่อให้มันไม้มันเสถียรไม่ไปคดไปงอทีหลังไม่ไปหดไม่ไปเบา
อ๋อ อืมอืมอืม อืม อืม
ไม่ไป มันไม่เปลี่ยนสภาพครับว่าซื้อจากผมไปเนี่ย
ครับ อืม
ณวันนี้อีก 2 เดือนก็ต้องเหมือนอย่างเดิม
อืม อืม
อีกปีนึงก็ต้องเหมือนอย่างเดิม
อืมอืมอืมมันต้องมีวิธีบำรุงรักษาสิ
ครับ
มันต้องมีวิธีบำรุงรักษาไง
ไม้คิวผมเนี่ย
อ่า
ผมขายไปแล้วเนี่ยผมยินดีซื้อกลับมาแต่ว่าอาจจะต้องลดเปอร์เซ็นต์
โอ้ ครับหมายถึงว่าสมมติซื้อไป2,500
ลด ครับ
สมมุตินะ
ครับ
ก็เขาคุณจะขายผมก็ซื้อกลับผมซื้อหมดเอามา1,500ไหมล่ะอ่า
1,500 1,500หรือว่าเอามาเปลี่ยนใหม่รุ่น 5,000ไป
อ่า บวกเงินเพิ่มไป
บวกเงินเพิ่มไป
เออ
ซื้อฮันเตอร์ไป 18,000ใช้ไปแล้วปีหนึ่งไม่
ครับ ไม่ถูกใจไม่ถูกใจอะไรเงี้ยอยากจะเปลี่ยน
มันสั้นไปแล้วอยากจะเปลี่ยน
อ่าอ่า
เหลือ 13,000
อ่าก็ซื้อกลับ
เอาอันใหม่ไป
อ่า
ซื้อกลับ 13,000 เพิ่มเอาอันใหม่ไปเพิ่มตังค์อีก
ทุกอันเลยไหม
5,000
ยินดีซื้อกลับทุกอันเลยไหม
ทุกอัน
ทุกไม้เลย
ทุกไม้เลย
โอ้โหจะไม่ว่าจะถูกจะแพง
เราจะได้มารู้ว่าผลงานที่เราทำออกไปเนี่ย
อ่า
มันเป็นยังไงมั่ง
อ๋อ โอ้โหดีมากเลยอ่ะ
ครับ
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่า
แล้วเรากล้าซื้อผลงานของเรากลับมาว่า
อ่า อ่า
เรากล้าขายเขาไปเท่านี้แล้วเรากล้าซื้อกลับมาเท่านี้
อืม อืม
เรากล้าซื้อหรือเปล่า
อ่าอ๋อหมายถึงว่าเมื่อกี้สมมุติว่าไม้นี้อันนี้ฮันเตอร์รุ่นแรกเลย
ครับ
ขายกันอยู่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้อยู่ที่ 18,000 เราขาย
อ่า
18,000 เนี่ย
อ่า
แล้วเขาเอามาขายเราคืนเนี่ย
อ่าซื้อ
เราจะกล้าซื้อเท่าไหร่
อ๋อแต่ถ้าเป็นพี่โอซื้อกลับอยู่แล้ว 100%
ซื้อกลับซื้อกลับ
อ่า
ซื้อกลับ
อ่า โอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะพูดถึงว่าจะทำไม้แบบนี้ไม่ใช่ว่าอยากจะทำก็ทำได้เลย
ครับ
มันต้องมีขั้นตอนตามหลัก
ขั้นตอนครับ
ถูกกฎหมายหลายอย่าง
ใช่ครับ
เหมือนใบประกาศที่มีไว้นะฮะอ่ะกว่าที่จะทำอย่างแบบเป็นธุรกิจชัดเจนต้องทำอะไรบ้าง
ครับครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย
ต้องดีลอะไรไปบ้าง
ขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบเนี่ย
อืม อืม
เราก็ต้องนำเข้าไม้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
แล้วก็ประการที่สองก็คือ
อืม
ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อในการแปรรูปไม้
อืม ครับ อืม อืม
อย่างถูกต้อง
ครับ
แล้วก็เราต้องมี บัญชีไม้
อืม
ซึ่งเป็น
ขึ้นทะเบียนชัดเจน
ชัดเจนว่าไม้เราเป็นไม้มาจากประเทศไหน
อ่า ครับเอา
ต้นทางมาจากประเทศไหน
อ่า
แล้วก็อยู่ในสต็อกของเรา
อ่าเท่าไหร่อ่าแล้วต้องทำให้มันถูกหลักมันซึ่งตรงเนี้ย
จำนวนเท่าไหร่ ครับ ถูกตักถูกต้องสามารถตรวจสอบได้
มันต้องทำให้ตรวจสอบได้ด้วยนะครับหลายมันไม่ใช่ง่าย
ครับ ครับ
ต้องบอกก่อนว่าการจะผ่านขั้นตอนอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้คิว
ครับ
แน่นอนแหละว่าพูดกันตรงๆคือสมมุติว่ายิ่งเป็นไม้นำเข้าเราต้องมีใบในการที่แบบถูกต้องว่าเราจะจ้างนายตัดต้นไม้ประเทศนายนะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อเอามาทำไม้ส่งให้เราตรงนี้เราก็ต้องมีใบ
ครับ ต้องมีใบครับ
ไม่งั้นทางเขาก็ไม่ตัดให้เรา
ครับครับถูกต้องครับ
ถูกไหม โอ้มันยุ่งยากขนาดนั้นนะมัน
ยุ่งยากครับ
นานไหมกว่าจะดำเนินการทุกอย่างมาให้มันเรียบร้อยี
พอด ก็แรกๆก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางกรมป่าไม้แล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ซื้อขาย
อืม ครับ อืม อืม
ซื้อขายระหว่างประเทศก็คือติดต่อ
ครับ อืม
ให้เรารู้จักพวกพ่อค้าไม้แล้วก็
อืม
โชคดีที่ทางลาวเนี่ยเขา
อืม อืม
มีการสร้างเขื่อน
ครับ
มีการตัดไม้ที่ในบริเวณที่เขาจะสร้างเขื่อน
อ่าเขาไม่ใช้
ทำให้ ครับทำให้เราได้ไม้นั้นมาในราคาที่ไม่แพง
อ่าก็เรา เอ อ ครับ
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็แบบว่าเห็นดีเห็นงามกับเราด้วยคือ
อืม อืมอืมอืม
เราเอาไม้ที่จะเป็นฟืนอยู่แล้วเนี่ยเราเอากลับมาสร้าง
ครับ เออ
ไม้คิวเนี่ยกลับมาทำให้ไม้คิวมันมีราคาแพง
อืม อืมอืมอืม
แทนที่ชาวบ้านเขาจะเอาไปเผาเป็นฟืนแต่เรามาทำไม้คิว
อืม มันไร้ประโยชน์ไป
ครับ
เราซื้อรับซื้อมาก็ได้
รับซื้อมา
อย่างนี้พอหลังๆพอพี่โอสั่งจากต่างประเทศพอเขารู้ว่าเฮ้ยเขาจะเอาเราไปทำนี่เว้ยมีอัพราคาไหม
มีครับมีครับ
<laughs> มันต้องเป็นทุกที่อยู่แล้ว
เมืองจีนก็กว้านซื้อแย่งเราซื้อเหมือนกัน
เออเออ เออ
ครับ
คือกว้านซื้อมาเลยว่าเป็นเส้น
อย่างไม้อันนี้นะครับอย่างเนี้ยไม้ทางเมืองลาวเขาเรียกไม้ดูลาย
อ่า อ่า ครับ
หรือว่าประดู่ชิงชัน
อ่าอ่าอ่า
ผมไปซื้อที่ประเทศลาวเลยเนี่ย
ครับ
โล350 บาท
อืม
แต่คนจีนให้400
โอ้หักหัวคิวเราไปเลย
ให้เงินสดๆเลยของเรา
อา
ดีบอกเราของเรา
ต้องเครดิตหน่อย
เราก็รวมๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาทีหนึ่งแล้วค่อยจะจ่ายตังค์แต่จีนน่ะตกมันซื้อทุกเย็นเลย
อาๆๆครับ เออ อา
โล400 ซื้อทุกเย็นเลย
มันเอาซื้อไปทำอะไรอะ
ซื้อไปทำ
หรือ เหมือนกับเราเนี่ย
เฟอร์นิเจอร์ทำคิวเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ครับ
มันมีเรื่องราวที่อยากรู้เหมือนกันความเป็นจริงเหมือนกันพี่โอ
ครับ
ว่ามันมีจีนเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยมันไปจดลิขสิทธิ์เหมือนกัน
ครับ
แล้วมันใช้ชื่อค่อนข้างที่จะ คล้ายคลึงเลยหรือว่าเหมือนเลย
เหมือนเลยเหมือนเลยทั้งโลโก้ทั้งชื่อ
เหมือนเลยดีกว่า สร้างความเข้าใจผิดมาก
ครับ
อันเนี้ยพี่โอรู้สึกไงก่อนนะตอนอันดับแรก
ก็ ทีแรกก็มันก็ สับสน
อืมอืมอืม
เหมือนกันว่า ทำไมชื่อเรา ทำไมก็ต้องเอาของเราไปใช้ด้วยแล้ว
อ่า
ไม่ให้เราส่งไม้คิวไปขายที่ประเทศจีน
เอ้ามันบังคับเลยเหรอ
บังคับเราด้วยว่าถ้าเอาไม้เราส่งไม้คิวไปเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อืม
เราจะต้องถูกฟ้องร้อง
อืม
แล้วก็โดนยึดไอ้ไม้คิวของเราถ้าเจอด่าน
อืมอืมอืม อืม
ศุลกากร
อืม
แล้วก็ เสียโอกาสอะเสียโอกาสแทนที่เรา
อืมอืมอืม
มีแต่คือก่อนที่จะจดลิขสิทธิ์เนี่ย
ครับ
เราทำได้กี่อันเนี่ยเขารับซื้อเราหมดเลย
อา อ๋อ
เราทำได้กี่อันกี่อันเขารับซื้อเราหมดเลยเราทำไม่หวัดไม่ไหวเลย
ครับ อาๆอา
ทำทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ทำโอทีจนเลิก3 ทุ่ม
อืมๆ
มีเท่าไหร่เขารับซื้อหมดแล้วได้ราคาดีด้วย
อืม อืม
ครับอย่าง บ้านเราซื้อขายกันราคา 5,000 บาทไปอยู่ที่เมืองจีน
อืม
อันนึงประมาณ 15,000 แพงกว่าบ้านเราตั้ง3
อืม
เท่าตัว
โอ้โฮนะเออใช่
ครับแล้วก็พ่อค้าขายคิวเนี่ย
ครับ อืม
ก็ มีเท่าไหร่ก็รับซื้อเราแล้วก็
อืม
เงินดีมาก
อืมตอนแรกเราไม่สังเกตเหรอไม่งงเหรอครับว่าเฮ้ยทำไมเรามีเท่าไรเขาทำไมเขารับหมดเลย หรือว่าเรายังไม่เอะใจอะไรเลย
เรายังไม่เอะใจเราคิดว่าของเราเราก็คิดว่าเรา
อืมๆ ของเราดีเขาก็อยากซื้อแหละ
ของเราอยากซื้อแล้วก็
อาเรา อืมๆ
คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อืม
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเดียวเรื่องอื่นเราไม่ได้คิดอะไร
อื ม อืมๆๆแล้วถ้าตอนนั้นเราจดลิขสิทธิ์ยังครับเราจดลิขสิทธิ์ยัง
ครับ ตอนนั้นเราจดลิขสิทธิ์ในประเทศไทย
อ๋อแต่ worldwide ยังคือทั่วโลกอะยังไม่จด
ยังครับ ครับยังไม่ได้จดครับ
อาแล้วเราไปรู้ทราบข่าวมาจากไหนอาๆๆ
ครับ ก็เขาทำหนังสือโนติสมาทางอีเมลเรา
อา
ว่าเขาไปจดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรแล้วประเทศนู้นประเทศอเมริกาประเทศอังกฤษ
ครับ
ประเทศสิงคโปร์ประเทศ
อืม
ออสเตรเลียประเทศ
อืม
ฟิลิปปินส์
อืม
ประเทศ สิงคโปร์
อืม
คือไม่ให้เรา เอาคิวไปประเทศพวกนี้
อืมไม่งั้นคุณจะละเมิดลิขสิทธิ์
ครับ ครับ
อ้าวแล้วเราเจออย่างงี้เราไม่งงงงหนักเลยเหรอครับ
ผมก็เลย ตอนนั้นคุณพ่อผมยังอยู่ผมก็บอกว่าเตี่ยเขาทำกับเราอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอ่ะ
ครับ อืม อืม
มันไม่ให้เราขายเราก็ไม่ต้องไปขายมัน
อืมอืมอืม
เราทำได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นลูก
อืม อันนี้ถือว่าจริงๆแล้วมันก็ดีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าคุณอยากจะได้ไม้ของจริง
ครับ ครับ
ไม้ทำจริงๆไม้ที่แบบมันมาจากฝีมือจริงๆ
ครับ ครับ
คุณก็ต้องมาที่นี่
ครับ
ถูกไหมถ้าคุณจะไปซื้อจากที่อื่นเนี่ยแน่นอนแหละมันไม่ได้มาจากผมผมไม่ได้การันตีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ถูกไหมหลังจากนั้นเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ยังไงครับเพราะแน่นอนมันต้องสูญเสียรายได้ค่อนข้างเยอะ
ก็
มีการชี้แจงไหม
ผมก็ ไม่ได้ชี้แจงอะไรผมก็พยายามที่จะ
อืมอืมอืม
เวลาใครบินมาเมืองไทยผมก็พยายาม take care เขา
ครับ อ่า
ให้แบบว่าให้ take care เขาแบบให้เป็นเหมือนกับแขก
อืม
VIP เลยคือ
อืมอืมอืม
เขาไปแล้วเขาได้ติดใจแล้วก็จะไม่ได้ไปบอกต่อๆกันจะได้บินมาเมืองไทย
อืม อ๋อ อืม
จะได้มาซื้อถึงโรงงานเลย
อืม
แล้วก็ทำให้เขาให้ทัน
อืม
เขาจะเอา10ด้าม5ด้าม20ด้าม30ด้ามแล้วก็เขาจะมาอยู่เมืองไทย3วัน4วัน5วัน
ครับ อืม
เราก็ทำให้เขาให้ทัน
อืมเหมือนกับว่ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วคุณมาสั่งก่อน
เราก็ ครับมาไปเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยวพัทยา
อ่า ไปเที่ยวนะขากลับมา
ขากลับจะก่อนจะมาขึ้นเครื่องเอาคิวไป
แวะหน่อยแล้วก็เอากลับบ้าน เพราะว่าที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพอยู่แล้วมันหายห่วง
ครับ ครับ ครับ
อ่ะแล้วที่ของจีนเนี่ยเขา เอาเราไปก๊อปหรือว่าเขาทำของเขาขึ้นมาใหม่เหมือนกัน
เขาทำขึ้นมาใหม่เขาเปิดโรงงานทำใหญ่โตเลย
อ่า อ่าแต่ใช้แบรนด์เรา
แล้วก็ ใช้แบรนด์เรา
อ่า
ไอตอนที่เขาเปิดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับในการโชว์ไม้คิวเกี่ยวกับการโชว์พวกอุปกรณ์โต๊ะสนุกเกอร์เนี่ย
ครับ อ่าอ่า
ที่กวางเจาเนี่ย
อ่า
ผมก็ได้ไปดูบูธเขา
อ่า
ได้ไปดูบูธเขา
ครับ
แต่ผมเนี่ยไปต้องไปเปลี่ยนยี่ห้อใหม่เป็นยี่ห้อล็อกเก็ต
อืม อืม อ๋อถ้าไปจัดนิทรรศการด้วยกัน
ครับ
เราก็ต้องเราใช้ชื่อนี้ไม่ได้ในประเทศเขาเราก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่ครับ เป็นล็อกเก็ต
อ่า แล้วเป็นไงแล้ว
ไม่ work ไม่เหมือนโอมิน
เออ
คนแห่ไปซื้อโอมินกันเป็นแถวเลย
เพราะว่าคนมันจริงๆแล้วอ่ะส่วนหนึ่งเนี่ยคนมันติดแบรนด์นี้ไปแล้ว
ครับ
เออต่อให้แบรนด์อื่นคนคุณภาพอ่ะพูดตรงๆคุณภาพคนก็ไม่ได้มองอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่คนแต่ไส้ในไม่รู้คนที่ซื้อไม่รู้
ครับ ครับ
และอย่าลืมว่าตลาดจีนเนี่ยเขานิยมสนุกเกอร์ด้วย
ครับ แต่หลายคนก็เข้าใจผิดว่าผมเนี่ย
อ่า
มีเป็นหุ้นส่วนหรือว่ามีเอี่ยวอะไรกับเขา
อ๋อส่วนได้ส่วนเสีย
แต่ผมก็บอกชี้แจงนี้เลยว่า
อ่า อ่า
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
เขาเอาชื่อผมไปเออแล้วเขาไปจดก่อนผม
ครับ ครับ
เออการที่ อย่างนี้ถ้าไม้ที่จีนเนี่ยถ้าเขียนโอมินอาจจะไม่ใช่ของพี่โอก็ได้
ผมไม่ได้ทำ <chuckles>
<laughs> แล้วตอนนี้มีคน แม้กระทั่งคนจีนเองหลายหลายคนไหมที่เดินทางมาซื้อกับพี่โอที่นี่หรือว่ามาซื้อที่นี่เขารู้ไหมเขารู้ว่า
ก็มีครับมีครับมีครับ ก็รู้ครับรู้ว่าเอาไปแล้วต้องหลบ
มันมีข้อแตกต่างไหม
เอาไปก็ต้องหลบ
อ่าอ่า
หลบซ่อนหลบซ่อนไป
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อเอาเข้าประเทศไม่ได้เหมือนกันเหรออ๋อมันเป็นเหมือนเป็นของผิดกฎหมายเลย
ไม่ได้ครับ ใช่ครับ
มาเหมือนเพราะว่า
ของเขาเป็นของแท้ของเราเป็นของปลอมครับ
อ๋อ แล้วมันมีการเราต้องทำยังไงอะหลบยังไงอะ
ก็ต้องแบบ ไม่ติดตาโอมินมั่ง
อ่า
เป็นแบบปาดป้ายเฉยๆแล้วก็ใส่ป้ายอย่างอื่นไป
อ๋อแล้วถ้าพอไปถึงที่นู่นมันใส่ไม่ได้บางคนเขาอยากได้โลโก้ทำไงอะ
เขาก็ไปหา บางทีก็ขอกระดุมเราไป
อ๋อไปทำเองหน่อย
ใส่เอง
อ๋อนะฮะโอ้โหก็ลำบากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจของไม้สนุกเนี่ยถ้าเราได้ที่จีนเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยเพราะว่าคนจีนเล่นสนุกเยอะ
ครับ ครับ โอ้โห ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
ทำไม่หวัดไม่ไหวเลย
ใช่
แต่ตอนนี้ก็ทำให้ ออเดอร์จากเมืองจีน
อืม
ทะลักเข้ามาให้ช่างไม้คิวที่เมืองคนไทยเนี่ย
อืม
ทำกันสนุกสนานเลย
อืมนะฮะก็ถือได้ว่าเสียก็เป็นเสียได้โอกาสไป
ครับ
นะฮะแต่แล้วตอนนี้ล่ะอะตอนนี้กำลังผลิต ในโรงงานพี่โอหนึ่งต่อหนึ่งไม้เนี่ย
ครับ
หนึ่งวันเนี่ยได้กี่ไม้ประมาณ
หนึ่งวันก็ได้ประมาณสัก10ไม้
10ไม้แต่แน่นอนว่าที่นี่คือทำมือ
ครับ ทำมือครับ
ไม่ได้ใช้เครื่อง
ไม่ใช่เครื่องครับ
เออนะครับเพราะว่าไม้
handmade คิว
ไม้ทุกไม้เนี่ยมันจะได้มันมีคุณภาพของมันนะฮะ
ครับไม่ได้ผ่านการกลึงหรืออะไรใช้เหลาด้วยมือเหลาด้วยกบ
อืม อืม
ครับเข้าจำปาด้วยกบ
นะฮะ นะฮะหลายคนเนี่ยก็เมื่อกี้ก่อนมาเนี่ยก็มีคนมาซื้อ
ครับ
แล้วก็ มันคือมีคนมาซื้อเรื่อยๆเลย
ครับ
อันนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่จะสนใจล่ะพี่โอคนสนใจอยากจะได้ไม้สนุกสักไม้หนึ่ง
ก็
ต้องทำยังไงบ้าง
ดู พิมพ์ชื่อ O'MIN Q เนี่ยไปทาง Facebook ก็ได้ครับหรือว่าเข้าไปทางเว็บไซต์ ominq.com
อืม ครับ อืม อืม
ครับ แล้วก็ดูเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรมาคุย
อ่า อ่าอยากได้สเปคไหนแบบไหน
ครับหรือไม่ก็ มาตลาดมินมาตลาดมินเลยมาถึงก็มาที่ตลาดมินเลยถามว่า
อ่า อ่า อืมอืม
โรงงาน O'MIN Q อยู่ที่ไหน
อ่าอ่ารู้จักแน่นอนนะครับเพราะว่าหาไม่ยาก
รู้จักแน่นอนครับ หาไม่ยาก
เข้ามาตลาดมีนเลยแล้วถามใครก็ได้ผมจะมาซื้อคิวครับกับพี่โอไปทางไหน
ครับ ใช่ครับ ครับ
<laughs> นะฮะ walk คน
ครับ
walk out เข้ามาเนี่ย
ครับ
เรามีไม้พอจะขายเลยไหม
มีครับมี
มีไม้พอจะขายเลย
ประมาณ100 อันครับ
มีไม้พอจะขายเลยถ้าสมมติว่าคุณใจร้อน
ครับ
คุณอยากจะได้ไม้ไปเลยก็เข้ามาดูได้
ครับ ครับ
แล้วคุณก็มาเลือกได้เลยว่าอ่ะมีอยู่100 กว่าอันเนี่ยคุณถูกใจไหมถ้าคุณไม่ถูกใจสั่งเอา
ครับ ครับ
สั่งเอาเนี่ยถ้าสมมติสั่งเอาแบบธรรมดาที่คนเล่นทั่วไป
มาเช้าเย็นได้
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
มาเช้านี่กี่โมงอะ
มาเช้านี่10 โมงเช้า
10 โมงเช้าเดินมาสั่งเลยเนี่ย
บ่ายสามได้ละบ่ายสามได้ละ
บ่ายสาม โอ้สบายเข้ามาแถวมีนก็คือมาตอนเช้าคุยพี่โอก่อนอยากได้ไหมแบบนี้
ครับ มาเลือกไม้เลย
ไปเดินห้างเลยเดินห้างรอ
ครับ ครับ
นะครับ3-4 โมงเย็นแวะกลับมาเอาไม้กลับบ้านเลย
ครับ ครับถ้าพวกต่างจังหวัดก็ มาสายๆตอนเย็นกลับบ้านไปได้คิวกลับไปเลย
เออ โอ้เหรอ
ครับ
นะฮะ ณตอนนี้ไม้แน่นอนอะในนี้ในประเทศไทยมันมีไม้หลายยี่ห้อ
ครับ
นะครับแต่แบรนด์นี้ไม่เคยตกนะครับหลังจากที่ผมได้ไป
ครับ
พูดคุยกับนักกีฬาทีมชาติหลายคนก็ผ่านการใช้ไม้ของพี่มาแล้วทั้งสิ้น
ครับ ครับ
รวมไปถึงดาวรุ่งเด็กๆเล็กๆเนี่ยก็ยังรู้จักไม้พี่เลย
ครับ ครับ
อันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็ ผม ตั้งแต่ทำไม้คิวมาเนี่ยผม
อืม
มีความตั้งใจอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นความสุขแบบลึกๆเลยว่าถ้าเราได้ทำคิวให้นักกีฬาเก่งๆใช้เนี่ย
อืม ครับ เออ
มันคือ ความมุ่งหมายของเรา
อืม
แล้วเราเนี่ยตั้งใจทำเต็มใจให้เขา
ครับ
แล้วก็ตั้งใจทำจนแบบสุดฝีมือเลยแต่ละด้ามแต่ละด้าม
อืม อืม
ครับ
นะฮะ
เพราะว่ามันเป็นอาวุธประจำกายของเขาไปสร้างชื่อเสียงให้ตัวเขาเองแล้วก็ประเทศชาติ
เออ ครับ ครับ
แล้วก็เป็น อะไรที่เป็นเครื่องมือทำมาหากิน
อืม
ครับ
อืม
เราก็ต้องทำให้เขาแบบ เต็มที่
อืม
แล้วก็ ดีใจเขาด้วยแล้วก็ ดีใจกับเขาด้วยที่ถ้าเขาเอาเราไปนะไปทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติ
อืม อืมอืมส่วนมากเนี่ยเวลานักสนุกเกอร์ได้แชมป์ได้อะไรหรือว่าคนติดตามดู
ครับ
แน่นอนว่าหนึ่งจะชมว่านักสนุกเกอร์คนนี้เก่ง
ครับ
นักสนุกเกอร์คนนี้แม่น
ครับ
อีกประเด็นที่สองตามมาเลยใช้ไม้อะไรวะ
ครับ
ถูกไหมมันอันนี้คือประเด็นที่สองเลยว่าคนก็ต้องถามว่าเฮ้ยใช้ไม้อะไรวะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วพอมาเจอแบรนด์ของเราเนี่ย เราต้องบอกย้ำอีกทีว่า มีแค่ประเทศไทยที่อื่นของปลอม
ครับ ชื่อของปลอมครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะของจริง
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะได้ worldwide จริงแต่อันนั้นของปลอม
ครับ
นะฮะอ่ะณตอนนี้
ครับ
ไม้ของพี่โอที่ผลิตอยู่นะตอนนี้มีกี่ประเภท
มีตั้งแต่รุ่น basic เลยห
อืมั
ดเล่นเลย
ครับ
อันละ1,000 กว่าบาท
อ่า
แล้วก็โอมิเลเนียม
ครับ
แล้วก็ Master
อืม
แล้วก็แชมเปี้ยน
อืม
แล้วก็ Professional
เออมันต่างกันยังไงอ่ะมันมีทั้งหมด master champion professional
ก็คือ basic ก็เริ่มหัดเล่นใหม่ๆก็แบบถูกๆไป
ครับ อ่า
ถูกๆไปแต่ว่าตรงน้ำหนักได้
อ่า
อะไรเงี้ยสัดส่วนมันได้ตามสเปคมาตรฐานโลก
ครับ
แล้วก็จนมาเป็นแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน
มุ่งมั่นให้เป็นแชมเปี้ยนเลย
อ่า
เสร็จแล้วมาเหนือแชมเปี้ยนเป็น professional
อ่า
มืออาชีพเลย
มืออาชีพก็เล่นกัน
มืออาชีพเลย
อ่า
แล้วก็มีสปิริต
อ่า
พอเสร็จแล้วเนี่ย เริ่มต้นที่งาน handmade คิวเลย
อ่า
จะปาเล็บมือเลย
อืมอืม
Classic
อ่า
Perfect
อ่า
Climax
อืม
Imagine
อืม
สี่รุ่นนี้เมื่อ 30 ปีที่แล้ว
ครับ
สี่รุ่นนี้ใครใช้สี่รุ่นนี้ดังมาก
อ่า
ถือว่า เท่มาก
อืมอืม
Classic Perfect Climax Imagine เนี่ยแต่ก่อนมีแค่
อ่า อ่า
4 รุ่น
ครับ
ครับ
เออ
แล้วตอนหลังก็มา มีรุ่น
อืม
147 แล้วก็มา Hunter
อืม
แล้วก็มา Ultimate
อ่า พี่รู้ไหมว่าตอนนี้ในตลาดเนี่ย ไม้ของพี่เนี่ยมันมีราคาสูงมาก สูงสูงมากๆแล้วคนก็ชอบซื้อเอาไปเล่นกัน
ครับ
อันเนี้ยแน่นอนว่าเวลาออกจากร้านออกจากที่เนี่ยมันไม่น่าจะแพงกว่า
ครับ
step แรกคือมันไม่น่าจะแพงขนาดนั้นแต่พอเขาเล่นกันไปแล้วเนี่ยมันมีการซื้อขายกันมันแพงมากพี่รู้สึกไง
ครับ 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 ก็ ก็จริงๆแล้วมันก็
อืม
กว่าจะได้สักอันหนึ่งนะผมบอกตรงเลย
อ่า อืม
ผมทุ่มเทมาก
อืม
ผมทุ่มเทมากกว่าจะเสร็จแต่ละออเดอร์แต่ละออเดอร์นะครับผมทุ่มเทจริงๆแล้วก็พยายามสรรหาให้เขาที่เขา
อืม อืมอืม
ตั้งใจอยากจะได้อยากจะสั่งเราเนี่ย
อืม อืม
พยายามสรรหาให้เขา
ครับ
แบบว่า แต่ละด้ามแต่ละด้ามเนี่ย
อืม มันมาจากใจอ่ะ
บางที 20,000 25,000เนี่ย
อ่า
แบบว่าเราทำจากใจเลยอ่ะ
อืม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 
ซึ่งมันแบบว่ามันก็ยังถูกไปสำหรับ
อืม
25,000 แต่ว่า
อืม
เพื่อให้เขาจับต้องได้
อ่า
มันก็เหมาะสมแล้วราคานี้
อืมอืม ที่พีคที่สุดเลยที่เคยทำมาไม้อันหนึ่งเท่าไหร่ที่ขายไปเท่าไหร่ที่แพงที่สุดเลย
90,000
90,000อันไอตัวนั้นน่ะมันดียังไง
ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็น13เส้น
อืม
และสอน2ด้าน
ครับ
เส้นข้างตรง
อืม
สอน2ด้าน
อืม
และด้ามเนี่ยมันเป็นด้ามแบบ มันเป็นเหมือนกับไม้เป็นโรคอะแต่ว่าไม้เป็นโรคเนี่ยมันทำให้แบบเกิดลายไม้ที่มัน
อืม มันสวยงาม
สวยงามครับแล้วก็
อ่า
มันไม้งั้นมันมีทำได้แค่อันเดียว
มันไม่มีอีกแล้วมันหายากเออที่จะเอาไม้มา
ไม่มีอีกแล้วครับ
ได้อย่างนั้นลายแบบนี้ด้วยเออก็เลยแบบว่าขายไปให้ใคร
ครับ ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่า
บอกได้ไหมบอกได้ไหมอ้าวไม่บอกดีกว่าเออ
ขายชนคนต่างประเทศไป
ครับโอ้โหนะแล้วก็
คนบรูไนไปคนบรูไน
เออเขามาซื้อเลยเหรอเขาแบบ
ครับ เขาให้ นักกีฬาทีมชาติบรูไนมาซื้อ
อืม อ๋อนะฮะเพราะว่าไม่คือบรูไนเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าประเทศเขาค่อนข้างที่จะร่ำรวยอยู่แล้วไอ้เรื่องที่แบบไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
นะฮะอ่ะสุดท้ายนะครับพี่โอฝากอะไรถึงแฟนๆของพี่โอหน่อย ที่ติดตามพี่โอแล้วก็
ก็
ใช้บริการพี่โออยู่
อยากจะกราบขอบพระคุณ นักสนุกเกอร์หรือว่าคนที่ชอบเล่นกีฬาสนุกเกอร์หรือคนที่ชอบดูกีฬาสนุกเกอร์แล้วก็คนที่ มีไม้คิวของโอมินเนี่ย ก็ ผมดีใจแล้วก็อยากจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ ให้เกียรติแล้วก็ให้ความอุปการะเอื้อเฟื้อ ให้เราได้ มี งานที่เราทำอย่าง ใจรักมาได้30กว่าปี ครับแล้วเราก็จะทำงานนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำคิวที่สวยที่สุดแล้วก็ คิดว่ามันสวยที่สุดแล้วถึงจะเลิกทำถ้ายังไม่สวยที่สุดก็ยังไม่เลิกทำ
อืม ครับอ่านะ
ก็ยังอยู่เป็นแฟนของ คนสอยคิว
ครับ
อยู่ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า
อ่า
เอาละอันนี้มันสวยที่สุดละ ถึงจะเลิกทำถ้ายังไม่สวยถูกใจก็ยังทำไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืมนะฮะอ่ะวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับมาพูดคุยกับพี่โอนะครับอย่าลืมนะครับว่าใครอยากจะมาอุดหนุนไม้ของพี่โอ มาได้ง่ายนะครับมาตลาดมีนถามดูก็ได้ถามใครดูก็ได้มาที่ตลาดมีนบุรี
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้าอยากจะสั่งไม้แน่นอนวันเดียวได้
วันเดียวได้
เดินเข้ามาคุย 10 โมงตอนเย็นมาเอาไว้ได้เลย
ครับ ครับเราเตรียม
อยากได้แบบไหนบอก
พวกวัตถุดิบเนี่ยเราเตรียมไว้เรียบร้อยอยู่แล้ว
ขอเพียงแต่ออเดอร์คุณมาก็แล้วกัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วไม้มีหลายราคานะครับเข้าถึงได้จับต้องได้ทุกคน
ครับ 1,000 กว่าบาทก็มีครับ
นะครับไม่ใช่ว่าไม้จากพี่โอเนี่ย
4-5,000 นี่ชั้นหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่ว่าหูจะแพงจนจับต้องไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เกี่ยวนะครับจับต้องได้ทุกคน
ครับ ใช่ครับไอ้ที่แพงๆนี่มันของหายากหายากจริง
นะฮะ ครับ นะฮะวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ๆครับ ครับ สวัสดีครับ